บิวกิ้นโพสต์ขอโทษหลังมีดราม่าถูกกันกันตถาวรถีบกลางรายการ จากกรณีโซเชียลเดือดแห่วิพากษ์วิจารณ์พิธีกรชื่อดัง กันกันตถาวรปมกระโดดถีบ นักร้องนักแสดงหนุ่ม บิวกิ้นพุทธิพงศ์ขณะเจ้าตัวกำลังถอดหน้ากากในรายการดังมาสซิงเกอร์ 12 จากหน้ากากมันฝรั่งถึงแม้ว่าฉากดังกล่าวจะไม่ได้ตัดออกอากาศ แต่แฟนๆที่ได้เห็นนั้นกลับรู้สึกขำไม่ออก หวั่นศิลปินจะได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งยังมองว่าควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ล่าสุดเรื่องนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2566 บิวกิ้นพุทธิพงศ์โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมบิวกิ้นระบุว่า จากเหตุการณ์ที่ทีมงานผมได้มีการเผยแพร่ คลิปช่วงหนึ่งของรายการ Mask Singer 12 ออกไปโดยเป็นช่วงที่ไม่ได้ออกอากาศ และกำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนอ ผมและทีมงาน Billkin Entertainment ต้องขอโทษทาง Workpoint ทีมงานรายการทุกคน และพี่กันที่ไม่ได้ตรวจสอบคลิปอย่างละเอียดก่อนเผยแพร่ เลยทำให้เกิดความไม่สบายใจกับทุกฝ่าย ผมและทีมงานจะระมัดระวังให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบนี้อีกสำหรับผมพี่กันเป็นพี่ชายที่น่ารักเสมอมา ทุกครั้งที่ได้เจอก็จะให้คำแนะนำและช่วยเหลือในหลายๆเรื่องตัวผมเองและพี่กันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดครับ อย่างไรก็ตามบรรดาแฟนคลับต่างมองว่าบิวกิ้นไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่ควรโดนกระทำแบบน